ณที่แห่งนี้
ขออนุญาตถ่ายพระอาจารย์ใหญ่นะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ หัวหน้าขบวนทัพนะครับ กองทัพธรรมของวัดบ้านเก่าบอนะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหามาเผยแผ่นะครับกำลังรับภัตตาหารนะครับ ต่อด้วยหลวงปู่แอดนะครับ ทีมงานพระจอมขยันของวัดบ้านเก่าบอนะครับ
ก็หลังจากนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับญาติโยม
ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ช่วยนะครับ พระจอมขยันนะครับนี่
ที่ได้มาร่วม
นะครับ ยิ่งอายุมากยิ่งขยันนะครับทำวัดสวดมนต์นี่มาตั้งแต่นู้นนะครับตีสามตรงเลยนะครับ มาทุกวันนะครับ
แก้ไขข่าวพรุ่งนี้ตอนเช้าอีกหนึ่งวัน
เด้อ
ก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมมาร่วม
ขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์นะครับ เลยไปหน่อยก็เป็นพระอาจารย์วีรพาสนะครับ ต้นเสียงในภาคบ่ายนะครับนำพาปฏิบัติในภาคบ่ายนะครับ
ไปไม่ได้ก็คือ
ปกติจะไม่ทันนะครับ วันนี้ก็เลยงดออกบิณฑบาตถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ อยากได้ภาพครูบาอาจารย์ที่กำลังรับภัตตาหารนะครับ มีญาติโยมนำภัตตาหารมาร่วมนะครับ ที่โรงทานนะครับ หลายอย่างมากประการนะครับ
ในวันนี้
เก็บ อันนั้นอันนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ว่าจะเอาน้อยๆนะครับ แต่ว่ากว่าจะครบทุกอย่างนี่เต็มบาทพอดีนะครับ
นายกวันชัย สนับสนุนงบประมาณในการจัด
นะครับ เก็บนิดเก็บหน่อยก็พอดีเยอะพอดีนะครับ
เต็มบาททุกวัน
กลัวจะฉลองศรัทธาโยมไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยหยิบไป ตรงละชิ้นละชิ้นนะครับ กว่าจะครบหมดก็เลยเต็มบาทพอดีนะครับ
ตำรวจโทพรชัยบุญยบุตร
นี่นะครับ ต้นเสียงในภาคบ่ายนะครับ วันนี้พิเศษขอให้ฉันเยอะๆเด้อเพราะว่าเย็นนี้จะได้นำพาสวดพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ
นั่นก็คือ
ไปจนถึงหกทุ่มนะครับ
ในส่วนที่เจ้าภาพหลัก
เด้อ ทวงแต่คนอื่นอยู่เรื่อยเลยนะครับ
ในแต่ละวันโดยเฉพาะวันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตมาดักถ่ายครูบาอาจารย์นะครับ รับภัตตาหารนะครับ
ที่สิ่งใดประการใด
ปฏิรูปคอนกรีตนะครับ หลวงพ่อตุ้มนะครับเนี่ย
และขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบารมีทั้งสิบทัศของพระพุทธองค์
เด้อนะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับเนี่ย ไม่รู้ฉันอะไรบ้างนะครับ อยากให้เห็นภาพนะครับเนี่ย
ขอพระธรรมอันล้ำค่านั้นจงนำพาดวงตาแห่งธรรมขอคุณพระสงฆ์ผู้ดำรง
นะครับ ต้องฉลองศรัทธาโยมให้ครบนะครับ ที่ถวายอะไรมานะครับ
ให้ความศรัทธา
เดี๋ยวจะโยมจะน้อยใจนะครับ ว่าไม่รับนะครับ
ตามมรรคผล
อย่างน้อยก็อย่างละชิ้นก็ยังดีนะครับ
ประสบ
ไม่ใช่บังคับเดี๋ยวพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ
มีโชคมีลาภ คิดเงินให้ได้
เขากล้องนี่ก็ต้องหนึ่งกล้องเด้อ ยากหน่อยที่สุด
ให้ได้เงินหมื่นนอน
เด้อนะครับ
ให้
รับไป
เงินแสนเฮียแต่ว่าให้ได้เงินล้าน
รับอย่างละนิดละหน่อยนะครับ แต่ว่าด้วยโยมมาเยอะนะครับ ก็เลย
อย่าให้ลงคือเขา
มันมากไปโดยอัตโนมัตินะครับ
ขอให้มีแต่คุณงามความดีประดับบารมี
วันนี้ขออนุญาตมาถ่ายญาติโยมนะครับ รับภัตตาหารนะครับ เอาครูบาอาจารย์นะครับ รับภัตตาหารนะครับ ที่ญาติโยมมาวางไว้นะครับนี่
เป็นศรัทธาคุณแม่สีทองศรีวรสาร
เด้อนะครับรูปละนิดละหน่อยนะครับ
อนุโมทนาเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
แต่ว่าด้วย นะครับ โยมมา
สาธุบุญและหลังจากนี้ก็จะ
ถวายภัตตาหารเยอะนะครับ ก็เลยพอสมควรนะครับนี่
ร่วมในวันนี้และมาร่วมอนุโมทนาบุญ
พระอาจารย์เป๊กนะครับ โฆษกหนุ่มนะครับนี่
ค่าดูแลใน ส่วนที่เรียกว่า
สองร้อยเด้อค่าโยค่าชมว่าโคสุงหนุ่มเด้อ
หรือในส่วนราคาที่ยังขาด
โฆษกหนุ่มน้อยครับ
ไม่เสร็จนั้น
เหลือน้อยเนาะ
ในส่วนการถวาย
นะครับ
ก็จะรวบรวมว่าค่าใช้จ่ายแล้ว
โยมก็มาถ่ายภาพเหมือนกันนะครับ อยากได้ภาพไว้เหมือนกันนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ เหลืออีกวันพรุ่งนี้วันเดียวนะครับ นอกนั้นก็รออีกปีต่อๆไปนะครับ ค่อยจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับญาติโยมนะครับ มีกุศลศรัทธานำภัตตาหารมาวางไว้เต็มเลยนะครับครูบาอาจารย์ก็ฉลองศรัทธานะครับ รับของโยมนะครับ คนละชิ้นละชิ้นนะครับ แต่ว่ายั่วโยมเยอะนะครับ มันก็เลย <laughs> ถ้าจะไม่รับก็กลัวโยมจะเสียใจนะครับ
แม่ไอ
คนละชิ้นละชิ้นกว่าจะสุดสายนะครับ
แม่บัวรี
เด้อ
นามีพระหนึ่ง
อันใด
คุณแม่ไอ
กล้วยกล้วยกล้วย
นะนะครับ เป็นโฆษกวันนี้เอ่อถ่ายภาพเฉยๆนะครับ เป็นคนถ่ายภาพเฉยๆนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นน้ำนะครับนี่นะครับญาติโยมนำภัตตาหารมาถวายแล้วยังไม่พอนะครับ มาถ่ายภาพด้วยนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์เก็บไว้นะครับ มาแต่บ้านใดนี่ญาติโยมนี่เหรอ
หนูอยู่นี่ค่ะอยู่โซนนี่ค่ะ
โซนอีหยังเลยสิไปนี่
ซื้อที่บ้านในย่านเลยค่ะใกล้ๆเนี่ย
ชัยบุรีนี่บ่
ค่ะ
สาธุโยมมาจากชัยบุรีนะครับใกล้ๆนี้นะครับนี่นำภัตตาหารมาถวายนะครับ มาถวายแล้วยังไม่พอนะครับ มาถ่ายภาพด้วยนะครับ <laughs> ลุ้นด้วยนะครับ ว่าครูบาอาจารย์จะหยิบพาภัตตาหารของตัวเองไหมนะครับ <laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ทีมงานนะครับ พระปิยสนนะครับนี่ <laughs> พระปิยสนนะครับนี่
คุณแม่สุวรรณาอินพรหมหนึ่ง
ทีมงานที่ถ่ายภาพนะครับ ค่อนข้างจะอ้วนท้วนเป็นพิเศษนะครับ